ไอเสม
ค่ะ
อยากจะมีบุญวาสนาได้นั่งแจ๊สแต่งซิ่งบ้าง ทำยังไงดี จะมีบุญได้นั่งกับเขาไหม
นะ
หาคนมาซื้อให้หน่อยได้ไหม
<laughs> นะอย่าให้คนซื้อให้
อยากให้คนซื้อให้
นะไอ้เสียมคนหนึ่งนะไม่ซื้อให้แน่นอน <laughs>
<laughs> แล้วไผ่สิซื้อจังเสีย
เอากับลูกค้าดิเออ
อ่ะลูกค้า
อ้อนไอพี่น้อง เอฟ ซี
ต้องอ้อน เอฟ ซี ให้มาซื้อหน่อย
เออ
น้องเอ็นอยากนั่งแต่งซิ่งบ้าง
<laughs>
นั่งกระบะโหลดเตี้ยโหลดต่ำมาเยอะแล้ว
อ่า
วันนี้อยากนั่งแจ๊สแต่งซิ่งบ้าง
<laughs>
แบบคันนี้เลยพี่เกษม
อ่าแนะนำหนุ่มโสดทั้งหลายนะใครที่โสด
อืม
รับรองซื้อแจ๊ส จี เค ไปเป็นเราเป็นเรานั่งไหม
อ่ะ นั่ง
เออถ้ายังจีบใครไม่ติดนะซื้อรถกับน้องเอ็นก่อน
เออ ใช่ ซื้อแล้วกับน้องเอ็นก่อน
อ่า
เรื่องจีบว่าที่หลัง
<laughs> แล้วค่อยเอาไปจีบสาวรับรองสาวขึ้นไหม
ขึ้นแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าขนาดน้องเอ็นน้องเอ็นขึ้นไหม
ขึ้น
อ่า
ไม่ลงด้วยขึ้นอย่างเดียว <laughs> โอเค
<laughs>
พี่เกษมรีวิวคันนี้หน่อย
มานะสวัสดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งแล้วก็เซลล์น้องเอ็น
ใช่แล้วค่ะ เซลล์น้องเอ็นขี้เหล้ามักมวน คนดีคนเดิมอีกแล้ว
<laughs>
อ่ะ มาพี่เกษมคันนี้เป็นแจ๊สเนาะ
อ้าว ปีไหน
สวยๆหล่อๆ
หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบหก
ปี สองพันสิบหก
นะ
เลย
มีค้ำ X ด้านหลังด้วยเป็นไง
อ่า แต่งซิ่งพอไหม
ท่อไทเทเนียมสตาร์ทรถหน่อยน้องเอ็นเบิ้ลตัดหน่อยเด้มันสับระเบิดนะ
เออ มันจะไม่พุ่งไปข้างหน้าใช่ไหม
<laughs>
มันจะไม่พุ่งเนาะ
ไม่พุ่งไม่พุ่ง
อ่า จัดทรงลงล้อเรียบร้อย อันนี้เราต้องเหยียบใช่ไหม
อ่าอย่าไปใส่เกียร์นะลูก
โอเค เอ้ย เกียร์ว่างไปแล้ว
<laughs>
เพราะว่าคนว่างอยู่
อ่ะเกียร์ว่างเกียร์ว่าง
เกียร์ว่าง คนก็ว่าง
คนก็ว่างเหรอ
รถก็ว่าง
เออให้มันจริงเถอะว่างให้มันจริง
ไอเหยียบแล้วนะ
เหยียบแล้วทำไมไม่สตาร์ทล่ะ อ๋อไม่สตาร์ท
ตาตาแล้ว
เหยียบก็เร่งดิ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ้
อ่า
โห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 
เอ้ย เท่อะ
เป็นไงอ่ะตัดด้วย
มันถึงใช่ไหม
เออ
มันถึงจุดหมายปลายทาง
<laughs>
แต่เวลาเขาจีบกันใหม่เขาไม่ค่อยอยากให้มันถึงเร็วไง
ทำไม
ต้องค่อยๆขับช้าๆ
อ๋อ
เราจะได้สวีท เดี๋ยวนี้เป็นไง อย่างของพี่เกษมนี่ เมื่อไหร่จะถึงบ้านสักทีเนาะอย่างเงี้ย อ่าเกียร์ออโต้ด้วย ไม่ต้องจงไม่ต้องจับ
รู้รู้ดีอย่างเลยนะ
<laughs> เกียร์ออโต้
เบาะพับเก็บได้เลยนี่ไหนละหมองพับเหรอ
เบาะพับเก็บได้ นอนได้นั่งได้
นี่
เก็บสัมภาระได้เยอะด้วยนะคันนี้
เอา เวลาอัดคลิปกระโซ่ก็ไม่ค่อยอยากจะพับดิ
เออ หลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ
เออทำให้ขายหน้าอยู่เรื่อยเลย
<laughs> มีวัดบงวัดบูธมาให้เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะพี่เกษม
อ่า
สวยมากแต่งหล่อๆเลย
เป็นไง
จัดทรงลงล้อเรียบร้อยล้อแม็ก
แผ่นพุงแผ่นเพจเดิมนะ
อ่า
ดิฟฟี่ด้วยสบาย หน้าฝนไม่ต้องห่วง
มี กล้องหน้าเรียบร้อยเนาะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ
เอาดูเครื่องหน่อยถอดกระโปรงหน่อยน้องเอ็นยกกระโปรงหน่อย
ถอดกระโปรงหน่อยอ่ะอีกแล้ว เอ อาร์ เอ อาร์ ไอที่เรียกมาอัดคลิปไม่ใช่นะใส่กระโปรงพอดี เล่นได้แต่มุกนี้แหละเราเนี่ย เล่นอยู่มุกเดียวเลย อ่ารอรอ
เครื่องเดิมนะ
เครื่องเดิม
เครื่องพันห้าหรือพันแปด
เครื่องพันห้าสิจ้าอ่าใหม่เก็บใหม่เก็บเล่นไม่ได้หลอกได้อย่างเดียวนะคันนี้กับ
โอเค
Honda Jazz นะคะคันนี้ หนึ่งจุดห้า นะเกียร์ออโต้นะใครสนใจคันนี้ได้เลยพี่เกษมคันนี้ผ่อนเท่าไหร่
อ่าละ ราคาขาย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
อ่าสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน
แต่ถ้าจองกับน้องเอ็นวันนี้มีอะไรบ้าง
มีส่วนลดไปเลย สองหมื่น บาทนะเต็มๆเลย
เหลือขายเหลือขายอะไร
เหลือเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
เออ
ลดไปเลย สองหมื่นเหลือ
เออ
สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง
อ่า
ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีทำสัญญานะคะส่งรถถึงที่นะคะแล้วก็
ค่างวดค่างวดเท่าไหร่
ค่างวดแค่ หกพัน บาทเท่านั้นตลอดสัญญา
โอ้ยถูกเกิน
บางคนบอกว่าเฮ้ย หกพันเนี่ยผ่อนหนึ่งปีสองปีหลังจากนั้นมาหลักหมื่นไม่มีเต็นท์เราไม่ทำไม่มีไม่มีแน่นอนตลอดสัญญาจะผ่อนเจ็ดปีหกปีตลอดสัญญา
<laughs> ดอกเบี้ยทบต้นทบดอกเหมือนบ้านเลยเหรอ นะ <laughs> เออไม่ใช่หก หกพันนี่สามเดือนนอกนั้นหมื่นสอง
ไม่มีไม่มีเต็นท์นี้ไม่มีแน่นอนนะซื่อสัตย์เลยของเต็นท์เราแน่นอนนะถ้าไม่ซื่อสัตย์
อ่า
แคปรูปพี่เกษมไปเลย
อ่า
<laughs> โอเคก็ใครสนใจคันนี้นะสามารถทักหาน้องเอ็นได้นะคะตัวนี้ผ่อน หกพัน ตลอดสัญญาราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าซื้อกับน้องเอ็นวันนี้ลดไปเลย
อ่า
สองหมื่น บาทเหลืออยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสนใจคันนี้สามารถทักหาหรือว่าโทรหาน้องเอ็นได้ที่เบอร์
อ่า
ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า สี่ เบอร์นี้สามารถแอดบ้านเขียวได้ด้วยนะ
โอเคสุดยอดเลย
อ่า
นะเอานะสนใจแจ๊สก็ทักมา
สนใจใจก็ทักมา
หรือหรือจะซื้อให้น้องเอ็นนั่งก็ทักมา
ก็ทักมาหรือสนใจซื้อให้ผู้หญิงคนไหนนั่งก็ทักมา
<laughs> อ่า
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้สายมูมาแล้วไหว้มาแล้วเรียบร้อยอ่าสำหรับวันนี้น้องเอ็นกับพี่เกษมขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ